ราศีเมถุน ดวงการงานการเงินโชคลาภความรักจะเป็นยังไงจะปังขนาดไหน มาฟังคำพยากรณ์กันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saruta Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีเมถุนในเดือนเมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชาวราศีเมถุนคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนายน ถึง สิบสี่ กรกฎาคม คำพยากรณ์นี้นะคะเป็นเพียงภาพรวมของชาวราศีเมถุนเท่านั้น ดวงชะตาสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนในเดือนเมษายนนี้นะคะ ดาวพุธดาวประจำตัวของคุณก็ได้ย้ายเข้าสู่ราศีเมษนะคะ ในภพลาภะมาตั้งแต่วันที่ สามสิบ มีนาคม ดาวพุธจะโคจรอยู่ในราศีเมษนะคะ ไปอีกประมาณ สอง เดือน และดาวพุธเองก็ยังได้ตำแหน่งเป็นเกษตรสลับเดือนนะคะ กับดาวลาภะเดิมด้วย ก็นับว่าจะเป็นจังหวะเวลาที่ในเรื่องของโชคลาภความสำเร็จที่จะเข้ามาสู่ตัวคุณนะคะ เป็นช่วงเวลาที่เจ้าชะตาทำอะไรก็ง่ายทำอะไรก็สำเร็จ ช่วงนี้หากคุณต้องไปติดต่อเจรจาอะไรนะคะ ก็จะทำให้มีลาภมีผลตามมา พอวันที่ สิบสี่ เมษายนนะคะ เรียกได้ว่าจะเป็นความโชคดีนะคะ ของชาวราศีเมถุนอีก เพราะว่าดาวอาทิตย์นะคะ จะย้ายเข้าสู่ภพลาภะ และเมื่อดาวอาทิตย์นะคะ ไปโคจรอยู่ในราศีเมษก็จะมีมาตรฐานทางดวงดาวเป็นมหาอุดด้วย มหาอุดนะคะ ก็คือสูงส่งยิ่งใหญ่ และเมื่อดาวอาทิตย์ย้ายมายกหลังลัคนาราศีเกิดของคุณ ก็ย่อมส่งผลนะคะ ให้เจ้าชะตา จะโดดเด่นในเรื่องของสินทรัพย์หลักทรัพย์ เพื่อนฝูงนะคะ คนใกล้ชิดจะนำลาภผลมาให้ด้วย บางครั้งลาภผลก็อาจจะมาจากการเจรจา จะทำให้คุณพบกับความสำเร็จ และในวันที่ สิบเก้า เมษายนนะคะ ชาวลัคนาราศีเมถุนคุณก็ยังมีความโชคดีอีก เพราะว่าดาวพฤหัสนะคะ กำลังจะย้ายเข้าสู่ราศีเมษในภพลาภะ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นจุดที่ดีนะคะ แล้วก็ให้คุณกับเจ้าชะตา ดาวพฤหัสนะคะ โคจรเป็นราชาโชคอยู่ในราศีเมษยกหลังลัคนาราศีเกิดของคุณ ย่อมส่งผลให้คุณได้พบกับโอกาสดีๆ ดาวพฤหัสเดิมนั้นนะคะ เป็นดาวเจ้าเรือนการงาน แล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิของคุณด้วย ต่อจากนี้ไปนะคะ คุณจะหยิบทำอะไรก็มีแต่ความราบรื่น คนที่ทำงานประจำนะคะ ก็มีโอกาสได้รับความก้าวหน้าในตำแหน่งหน้าที่การงาน คุณจะมีโชค มีลาภ แล้วก็ประสบความสำเร็จในด้านการงาน และเมื่อดาวพฤหัสนะคะ ยังเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนินะคะ คนโสดอยู่ก็มีโอกาสได้เจอคนดีๆเข้ามาสู่ชีวิต มาดูในด้านการงานนะคะ ดาวพฤหัสดาวเจ้าเรือนการงานของคุณ ช่วงต้นเดือนนะคะ ไปจนถึงกลางเดือน ดาวการงานของคุณก็ยังโคจรอยู่ในตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี ดังนั้นนะคะ อาจจะมีงานเข้ามามากหน่อยนะคะ แต่พ้นกลางเดือนไปนะคะ การงานของคุณก็จะย้ายเข้าสู่ราศีเมษ ได้ตำแหน่งเป็นราชาโชค ไปโคจรร่วมกับดาวอาทิตย์นะคะ ซึ่งเป็นดาวคู่มิตรใหญ่ด้วย การงานของคุณก็จะมีความราบรื่นมากขึ้น แต่ว่าหากคุณต้องไปเจอกับปัญหาที่มันหนัก มันก็จะมีคนเข้ามาช่วยให้คุณผ่านมันไปได้ ใครที่กำลังสมัครงานย้ายงานเปลี่ยนงานช่วงนี้ก็มีเกณฑ์สมหวังนะคะ ส่วนคนทำธุรกิจคนค้าขายจะเป็นช่วงที่คุณจะค้าขายดีมีกำไร และดาวพุธของคุณนะคะ โคจรเป็นลาภะอีกด้วย เรียกได้ว่าการพูดการเจรจาจะทำให้คุณมียอดขายที่เพิ่มขึ้น มาดูในด้านการเงินและโชคลาภนะคะ เดือนนี้คุณมีดาวหลายดวงเลยนะคะ ที่โคจรกันอยู่ในภพลาภะ เรียกได้ว่าคุณจะเป็นลัคนาราศีที่มีความโชคดีในด้านการเงิน จะมีเงินเข้ามาให้คุณใช้นะคะ แบบไม่ขาดมือ เป็นช่วงที่คุณจะหาเงินได้ง่าย หาเงินได้เยอะด้วย การพูดการเจรจาจะนำพาลาภผลมาให้คุณ คุณจะมีไอเดียใหม่ๆในการที่จะสร้างรายได้ใหม่ๆเข้ามาด้วย ใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็มีโอกาสได้โชคเข้ามาแบบไม่คาดฝัน มาดูในด้านความรักนะคะของชาวลัคนาราศีเมถุน ในวันที่ แปด เมษายน ดาวศุกร์ดาวตัวแทนความรักนะคะ จะไปโคจรอยู่ในภพวินาศ ก็อาจจะแปลได้ว่านะคะ บางคนอาจจะต้องตกอยู่ในสถานการณ์ที่มันอึดอัด คนที่เพิ่งเริ่มคุยกันช่วงนี้ก็ต้องระวังการถูกหลอก อาจจะมีการปิดบังซ่อนเร้นอะไรบางอย่างนะคะ กับคนที่กำลังคุยกันอยู่ ยังไงช่วงนี้นะคะ รักใครชอบใครอย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจนะคะ ค่อยๆดูกันไป จบกันไปแล้วนะคะ กับการทำนายดวงชะตาของชาวราศีเมถุน ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับฟังยังไงก็กดติดตามด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปขอบคุณค่ะ